สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับมิวอีกแล้วนะครับผมวันนี้มิวอยู่กับเครื่องปิ้งขนมปังและเตาอเนกประสงค์จาก Candy ครับผมโอ้ น่ารักอ่ะสำหรับเครื่องปิ้งขนมปังของ Candy นะครับผมนอกจากน่ารักแล้วเนี่ยยังใช้งานง่ายๆมากเลยครับผมเพียงแค่ใส่ขนมปังปุ๊บสองนาทีแล้วกันแล้วก็กดปุ่มนี้เลยแถมสามารถปรับระดับการปิ้งได้ดังใจเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการอุ่นการปิ้งหรือว่าละลายขนมปังแช่แข็งเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยครับ โอ้ย <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อืมอือหือ กรอบกำลังดีเลยครับผมเครื่องปิ้งขนมปังของ Candy เนี่ยผลิตจากวัสดุ พี พี ซึ่งทั้งแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยครับผมแถมทำความสะอาดง่ายมากๆไม่ต้องกลัวเศษขนมปังตกค้างอีกนะครับต่อไปนะครับผมมิวจะทำเมนูสุดพิเศษมากๆนั่นก็คือชาบูครับง่ายๆเลยครับผมแค่มีเตาอเนกประสงค์สุดคิ้วนี้จาก Candy นะครับแค่บิดเลื่อนระดับความร้อนตั้งเวลาแล้วก็รอทานได้เลยครับผม โหง่ายเกิน หอมมากเลยครับแต่จริงๆนะครับผมมิวอ่ะชอบกินสุกี้ยากิแบบน้ำดำของญี่ปุ่นมากกว่าครับยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้มิวจะทำให้ดูเลยครับ เริ่มจากตั้งไฟเบาๆครับผมแล้วก็ย่างต้นหอมญี่ปุ่นทำเห็ดหอมให้เหลืองแล้วก็ค่อยๆหยอดน้ำดำสุกี้เนี่ยลงไปผัดเนื้อหมูกับหอมใหญ่พร้อมทานเลยครับ นี่ทุกคนดูครับผม น่ากินมากเลยครับชิมไหมชิมไหม อ่าสำหรับใครนะครับผมที่อยากได้เครื่องปิ้งขนมปังแล้วก็เตาอเนกประสงค์จาก Candy สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Lazada แล้วก็ JD Central เลยครับและถ้าใครนะครับผมอยากเจอมิวบ่อยๆเนี่ยถามว่าเจอได้ที่ไหนแน่นอนเลยครับเจอได้ที่ช่องทางต่างๆของ Candy Thailand ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram แล้วก็ YouTube นะครับผมแล้วมาเจอกันนะครับ